ปุ๊บตั้งอย่างนี้ เดินตามพวกเรามา
แล้วเปิดยังแล้วถ้าจะเปิด
เปิดแล้วกดแล้ว เปิดแล้วกดแล้วอ่ะ
ฮะ
ถ้ามันเห็นหน้านะไม่ใช่เห็นแต่ตัวเรานะทั้งเห็นหัวเห็นอะไรด้วยนะ มาค่ะเราจะมาพามาไหว้ พระภูมิเจ้าที่นะคะ คนละครูเด้อจ้ะอาเด็กคนละครู คนละครูนะคะเดทให้นั่งนะครูนะ
บอไปเด็ดเอง
อ่าเด็ดเองค่ะ
ให้เขาเด็ดให้จังได
แม่น บ่เด็ดให้เพิ่นเพิ่นสิต้องการเด็ดเอง
เอาให้มันเห็นมาเข้านี่ล่ะเห็นเขาตรงๆนะ
นี่เด็ดดอกไม้ให้เขา
อันน่าสิได้เกิดเป็นครูเจ้าตัว
เออ
เด็ดดอกไม้ให้เจ้า
บอ
เจ๊เห็นพวกเราไหม
เห็นสิคะ
ให้เห็นชัดๆเลยนะทำอะไร
ว่ายังไง ฉันจะว่ายังไง
คุณไหว้หลังพวกเราถ่ายรูปให้มันสวยๆก่อนตั้งให้มันตรงๆสวยๆก่อน ตัสสะเกสีสโตยะทาคงคาโสตังปวัตติมาราเสนังปฏิทาตุงอาสกุลโตปรายิงสุปรามิตานุภาเวนะมาราเสนาปราคิตาทิโสติสังปลายันติยุทังเสติอเสสโต ข้าบาทด็อกเตอร์ yasothara s สิริภาประภากร ขอน้อมสักการะบูชาพระภูมิเจ้าที่ชัยมงคลพระธรณีพระคงคารุกเทวดาภูมิเทวดาอากาศเทวาแห่งวัด โพนทองอำเภอ
กลับเชิง
กาบเชิงจังหวัดสุรินทร์พระธรณีพระคงคาคุณพ่อธรณีคุณแม่ธรณีที่อาศัยอยู่ณสถานที่แห่งนี้อันข้าพเจ้าได้ยืนอยู่บนพื้นปฐพีได้มาสร้างบุญบารมีกับหลวงปู่มีทิตะสาโรอายุหนึ่งร้อยสิบสองปีในการถวายข้าวสารจตุปัจจัยและเครื่องอาหารต่างๆสำฤทธิ์ผลบุญแล้วทุกประการข้าพเจ้าขอแผ่บุญนี้ให้เป็นเทวบูชาเทวกรุณาเป็นเครื่องสังเวยบำบวงบวงสรวง แด่เหล่าพระภูมิเจ้าที่พระธรณีข้าพเจ้าขอแผ่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาและบุญบารมีนี้ให้กับพระภูมิเจ้าที่ให้ได้รับอนุโมทนาสาธุการกับพวกข้าพเจ้าและขอให้ท่านจงโปรดประทานเมตตาบารมีคุ้มครองรักษาและให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลายเหล่านี้มีแต่ความเจริญมีแต่ความผาสุกทันตาเห็นทุกประการเทอ
สาธุ
ญ
สาธุ
แล้วก็ปักลงดินนะคะปักลงดินตรงไหนก็ได้นะคะ บอกแล้วแจ้งคุณแม่ธรณีแล้ว สาธุ อนุโมทนาบุญ นำลูกนำหลาน อันนี้ก็เราก็มาทำสำเร็จบุญแล้วนะคะ วันนี้เราทำบุญใหญ่เราได้มาถวายข้าวสาร เราก็มาถวายอาหารจตุปัจจัยกับพระเจ้าพระสงฆ์นะคะ แล้วก็เราก็มาสร้างพระท้าวเวสสุวรรณด้วยนะคะ แล้วเราก็มาบอกกล่าวพระภูมิเจ้าที่นะคะ ให้ท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญกุศลนะคะ กับพวกเรานะคะ เพื่อที่เราจะมีความสุขมีความเจริญและนี่คนสุดท้ายนะคะ เพิ่งมาจาก ธนาคารนะคะ รับเงินล้านนะคะ
สาธุสาธุขอให้เป็นความจริง
รับเงินล้านนะคะ
ทุกประการนะโม
ตั้งนะโมสามจบสิคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ห้าบาท
ห้าบาท
ชื่อสกุล
นางภนิดาวัดแสง
ได้สร้างบุญกุศล
ได้สร้างบุญกุศล
ในวันนี้
ในวันนี้
อันมีการถวายสังฆทาน
อันมีการถวายสังฆทาน
แด่หลวงปู่มี
แด่หลวงปู่มี
ทิตสาโร
ทิตสาโร
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
ได้ร่วมสร้าง
ได้ร่วมสร้าง
องค์ท้าวเวสสุวรรณ
และองค์ท้าวเวสสุวรรณ
พระองค์เขียว
พระองค์เขียว
พระองค์แดง
พระองค์แดง
ไว้ในพระพุทธศาสนา
ไว้ไว้ในพุทธศาสนา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอแผ่บุญบารมี
ขอแผ่บุญบารมี
ที่ได้กระทำนี้
ที่ได้กระทำนี้
ให้กับ
ให้กับ
พระภูมิเจ้าที่
ให้พระภูมิเจ้าที่พระธรณี
พระธรณีพระคงคา
พระคงคา
รุกขเทวา
พระเทวา
อากาสเทวา
อากาศเทวา
พูดผีปีศาจ
ภูตผีปีศาจ
เปรตมารอสุรกาย
เปรตมารอสุรกาย
สัมภเวสีทั้งหลาย
สัม สัมภเวสีทั้งหลาย
ที่มีทุกข์
ที่มีทุกข์
ขอพ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ที่มีสุข
ที่มีสุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
และเจ้าพ่อขุนพล
และเจ้าพ่อขุนพล
ที่เป็นรุกขเทวดา
ที่ได้เทวดา
ประจำอยู่ที่นี่มานาน
ประจำอยู่ที่นี่มานาน
ข้าพเจ้าเกิดบุญเกิดกุศล
ข้าพเจ้าเกิดบุญเกิดกุศล
ก็ขอแบ่งปันให้ท่าน
ขอแบ่งปันให้ท่าน
ถ้าท่านมีทุกข์
ถ้าท่านมีทุกข์
ขอท่านพ้นจากทุกข์
ขอให้ท่านพ้นจากทุกข์
ถ้าท่านมีสุข
ถ้าท่านมีสุข
ขอให้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
มีอาหารอันเป็นทิพย์ มีอาหารอันเป็นทิพย์
มีอาหารอันเป็นทิพย์
มีเสื้อผ้าอันเป็นทิพย์
มีเสื้อผ้าอันเป็นทิพย์
มีวิมานอันเป็นทิพย์
มีวิมานอันเป็นทิพย์
และมีฤทธิ์อันเป็นทิพย์
และมีฤทธิ์อันเป็นทิพย์
เมื่อท่านได้รับแล้ว
เมื่อท่านได้รับแล้ว
จงอนุโมทนา
จงอนุโมทนา
และจงคุ้มครอง
และจงคุ้มครอง
รักษา
รักษา
ป้องกัน
ป้องกัน
ช่วยเหลือข้าพเจ้า
ช่วยเหลือข้าพเจ้า
ให้พ้นจากเพศภัย
ให้พ้นจากเพศภัย
ประสบโชคดีมีชัย
ประสบโช คดีมีชัย
ซื้อง่ายขายคล่อง
ซื้อง่ายขายคล่อง
ได้ผลได้กำไร
ได้ผลได้กำไร
มีทรัพย์มีปัจจัย
มีทรัพย์มีปัจจัย
ได้เดินทางไปประเทศอินเดีย
ได้เดินทางไปประเทศอินเดีย
มีครอบครัวผาสุก
มีครอบครัวผาสุก
มีความจำเริญรุ่งเรือง
มีความจำเริญรุ่งเรือง
พ้นหนี้สินทุกประการ
พ้นหนี้สินทุกประการ
สาธุ
สาธุ
อ่าไปใส่ปักลงดินเลยนะ อันนี้ อันนี้เป็นวิธีโบราณที่เราต้องปักลงดินเลยนะคะ เราต้องปักลงดินเลย โอ้ต้นไม้ตรงนี้งามเนาะเนาะ เล็กๆอย่างนี้สวย อ่าแล้วก็ดอกไม้คู่หนึ่งนะคะ เป็นดอกไม้โบราณ สาธุ ท่านสำเร็จบุญแล้ว ท่านสำเร็จบุญแล้วนะคะ วันไหนมีโชคมีลาภซื้อง่ายขายคล่อง เดี๋ยวจะได้มาทำความสะอาดให้ท่านเนาะ
ค่ะ
ทำความ
ค่ะ
ค่ะมาทำความสะอาดแล้วมาถวาย
สะอาดแล้วก็ อาจจะถวายบริวารไหม
ค่ะ
ถวายชาย
ค่ะ
ถวายหญิง ถวายโรงระบำ ถวายท่านสักหนึ่งโรงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โรงละ เก้าสิบเก้า บาทหนึ่งก็จะมี
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ชาย มีหญิง มีข้าทาส มีบริวาร แล้วก็อาจจะมีข้าวปลาอาหารมาถวายท่านหนึ่งชุด
ผลไม้
อ่า ผลไม้ข้าวต้ม
บายสีเนี่ยเขาเรียกอะไรเนี่ย
ผลไม้ อ่า บายศรีหนึ่งคู่เนี่ยนะ
ค่ะ
มาถวายท่านนะคะ ให้ท่านทำให้เกิดผลทันตาเห็น อ่า ทุกคนทุกคน อันนี้ก็จบการทำบุญในวันนี้นะคะ ทั้งมูเตลู แล้วก็ทั้งได้บุญด้วย ได้ทำบุญกับพระศาสนาด้วย ได้สร้างทวยเทพด้วย และก็ได้แผ่เมตตาให้กับพระธรณีพระคงคาพูดผีปีศาจแล้วนะคะ เราก็จะเกิดความโชคดี มีความสวัสดีมงคลกับตัวของเรา พอเวลาเรามาทำบุญแล้วนะคะ เทพเทวา หรือรุกขเทวดาภูมิเทวดาเนี่ย เขาก็อยากได้บุญกับเราด้วยนะ แต่เขาไม่สามารถสร้างบุญได้ เขาก็ได้แต่มองเห็นรถอาจารย์yasotharaขี่เข้ามา บอกว่าโอ๊ยเขามาทำบุญกับหลวงปู่อีกแล้ว เขาได้ถวายสังฆทานอีกแล้ว ท่านเหล่านี้ก็ไม่สามารถสร้างบุญบารมีได้ ก็ได้แต่รอคอยนะคะ ดังนั้นถ้าเรารู้แจ้งนะคะ เราก็อาจจะแผ่เมตตานะคะ ไม่ว่าแต่พระภูมิเจ้าที่พระธรณีพระคงคาที่อยู่ตามประจำศาลต่างๆ ที่เป็นดวงวิญญาณต่างๆ ที่ยัง เสวยความสุขความทุกข์อยู่ ให้ท่านเหล่านั้นได้พลังอันเป็นทิพย์ ได้บุญอันเป็นทิพย์นะ เหมือนที่เราได้พากล่าวว่าให้ท่านได้อาหารเป็นทิพย์นะคะ ท่านอยากกินอะไรก็ให้ท่านได้กิน ได้เสื้อผ้าอันเป็นทิพย์ ท่านอยากใส่เสื้อผ้าไปไหน ก็ให้ท่านได้ใส่ใหม่นะคะ แล้วก็ขอให้ท่านได้บ้านวิมานอันเป็นทิพย์นะคะ เวลาฝนตกมาแดดออกมาอย่างเงี้ย บางท่านอยู่ร้อนๆ อยู่หนาวๆ แต่ถ้าเราแบ่งบุญให้ท่านแล้วท่านสามารถเนรมิตวิมานเนี่ยให้งดงามขนาดไหนก็ได้ มีข้าทาสมีบริวารอย่างไรก็ได้ แล้วก็ให้มีฤทธิ์อันเป็นทิพย์นะคะ ท่านก็จะมีฤทธิ์ในตัวของท่านเอง ก็คือมีพลังบุญของท่านเองนั่นเอง เมื่อท่านได้มีแล้วนะคะ ท่านก็จะตอบสนองเราเหมือนที่พระพุทธเจ้าได้กล่าวว่า เมื่อเราบูชาอย่างใดนะคะ เราก็จะได้รับผลจากการบูชากับบุคคลนั้นตอบแทน ดังนั้นถ้าเราได้ให้บุญนะคะกับดวงวิญญาณที่เป็นพระภูมิเจ้าที่ต่างๆ ตามศาลที่เขาให้ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือ ถ้าท่านเหล่านั้นได้เสวยบุญแล้วนะคะ ท่านก็จะอนุโมทนาบุญกับเรา และท่านก็จะหาวิธีทางในการที่จะช่วยปกปักรักษาดูแลคุ้มครองเรา แล้วก็ให้เราทำมาหากินอะไรก็จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ อย่างทันตาเห็นทุกประการ ถ้าเราทำได้อย่างนี้แล้วชีวิตของเราก็จะมีความสุข แล้วก็ <coughs> สิ่งที่เราเชื่อเราเชื่อในพลังของพระรัตนตรัย และสิ่งที่ทำให้เราได้เข้าใจก็คือว่าเราต้องการบุญอย่างใด หมู่วิญญาณต่างๆ ก็อยากได้บุญเหมือนกับเราเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชมคะ ดังนั้นอาจารย์ดร yasothara s สิริธาประภากรวันนี้ในทริปทัวร์บุญก็พาทุกท่านมาอิ่มบุญอิ่มหนำสำราญกันในวันนี้ก็ขอยุติการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ครั้งหน้ามาใหม่ก็จะอัดคลิปมาให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาสาธุการใหม่ค่ะ กราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ
ค่ะ